อัปเดตข่าวสารของลิเวอร์พูลทุกวันก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ เวอร์จิล ฟานไดค์โชว์คลิปขณะกำลังฟิตร่างกาย ทำแฟนลิเวอร์พูลยิ้มได้ แฟนลิเวอร์พูลคงจะได้ยิ้มออก หลังล่าสุดได้เห็นคลิปของเวอร์จิล ฟานไดค์ทำให้ไม่แน่ว่าอาจจะกลับมาช่วยคุมเกมรับได้เร็วกว่าที่คาดการเอาไว้ เวอร์จิล ฟานไดค์เซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งของลิเวอร์พูลได้โพสต์คลิปวิดีโอผ่านสื่อสังคมออนไลน์ ในขณะที่ตัวเขากำลังฟื้นฟูสภาพร่างกาย หลังจากที่เข้ารับการผ่าตัดหัวเข่า ส่งผลให้บรรดาสาวกเดอะค็อปต่างลุ้นว่ามีความเป็นไปได้ที่ยอดกองหลังชาวดัตช์นั้น จะกลับมาลงสนามเร็วกว่าที่กำหนดเอาไว้ในตอนแรก เวอร์จิล ฟานไดค์นั้นได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าจากการโดนจอร์แดนพิกฟอร์ดผู้รักษาประตูของเอเวอร์ตันพุ่งเข้าเสียบสกัดอย่างรุนแรง ระหว่างเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา โดยตอนแรกมีการคาดการณ์กันเอาไว้ว่า เจ้าตัวคงจะต้องพลาดลงช่วยลิเวอร์พูลในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามล่าสุด กองหลังชาวดัตช์พยายามที่จะทำงานอย่างหนัก เพื่อที่จะฟื้นฟูสภาพร่างกายให้กลับมาฟิตสมบูรณ์ โดยล่าสุดเจ้าตัวได้แชร์คลิปวิดีโอผ่านทวิตเตอร์เครือข่ายสังคมออนไลน์ ด้วยการโชว์ลีลาการปั่นจักรยานอย่างหนักหน่วง หลังเพิ่งเข้ารับการผ่าตัดหัวเข่าเมื่อช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้เจอเก้นคล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลเคยให้สัมภาษณ์ในแง่ดีถึงเวอร์จิล ฟานไดค์ว่า เขาเป็นนักเตะที่หายจากอาการบาดเจ็บได้อย่างรวดเร็ว เขาสามารถรับมือกับมันได้ ผมเคยพูดเมื่อนานมาแล้วว่าชีวิตมันคือความท้าทาย นี่คือความท้าทาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และพวกเราจะรับมือกับสถานการณ์นี้ และจะทำให้ดีที่สุด เจอเก้นคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ เจอเก้นคล็อปเผย ติอาโก อัลกานตาล่านั้นยังไม่ฟิตพอลงฉานิวคาสเซิล เจอเก้นคล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลระบุ ติอาโก อัลกานตาล่ากองกลางชื่อดังที่เพิ่งจะกลับมาซ้อมได้นั้น ยังคงไม่ฟิตพอที่จะเล่นเกมกับนิวคาสเซิลเมื่อคืนที่ผ่านมา โดยเสริมว่ายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแข้งวัย ยี่สิบเก้า ปีรายนี้จะกลับมาลงสนามได้อีกครั้งเมื่อไร เจอเก้นคล็อปเปิดเผยว่า ติอาโก อัลกานตาล่ามิดฟิลด์คนดังนั้น ยังคงไม่ฟิตพอที่จะลงช่วยทีมดวลกับนิวคาสเซิลเมื่อคืนที่ผ่านมา ติอาโก อัลกานตาล่านั้นได้รับบาดเจ็บบริเวณหัวเข่าอย่างรุนแรง ในเกมที่ลิเวอร์พูลเสมอกับเอเวอร์ตันเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม จนทำให้เจ้าตัวต้องพักยาวตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา ส่งผลให้ตัวเขาเพิ่งจะได้ลงเล่นให้กับทีมในลีกไปเพียงแค่สองเกมเท่านั้น แต่ก่อนหน้านี้เขาก็สามารถกลับมาซ้อมได้แล้ว จนทำให้แฟนบอลของลิเวอร์พูลหลายคนเชื่อว่า ดาวเตะดีกรีทีมชาติสเปนรายนี้ ใกล้ที่จะลงสนามได้อีกครั้ง โดยเจอเก้นคล็อปผู้จัดการทีมได้เปิดเผยว่า ผมชอบดูเด็กๆของผมลงเล่น กรณีของเตียโก้นั้นเขาได้ลงเล่นไปนิดหน่อย จนกระทั่งได้รับบาดเจ็บ แน่นอนว่าพวกเราตั้งตารอให้เขากลับมาอยู่ แต่ผมยังไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไร แต่เขายังไม่พร้อมในเกมที่ผ่านมากับนิวคาสเซิล เขายังต้องซ้อมอีกสักหน่อย เขาพักไปนานมากหลังจากโดนเล่นงานแบบรุนแรง มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เขาจะเจ็บหนักจากจังหวะนั้น จริงอยู่ว่าเอ็นไม่ได้ขาดอะไร และมันก็ไม่ได้มีอะไรหัก แต่มันก็ยังทำให้เขาต้องพักนานในระดับหนึ่ง และเขาก็ยังต้องใช้เวลาในการเรียกความฟิตอีก พวกเราไม่สามารถเร่งในประเด็นนี้ได้ พวกเราจะไม่ทำแบบนั้น ดังนั้นผมเลยยังไม่รู้ว่าเตียโก้จะกลับมาลงสนามได้อีกครั้งเมื่อไหร่ ตลอดช่วงหลายวันที่ผ่านมา เตียโก้ได้ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมนิดหน่อย แต่เมื่อวันศุกร์เขาได้ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมตลอดทั้ง session การซ้อม แต่ถึงอย่างนั้นมันก็เป็น session การซ้อมที่สั้นกว่าปกติ ดังนั้นถ้าหากพูดไปแล้วพวกเราก็ยังไม่ได้ซ้อมกันแบบเต็ม session เลย ที่ผ่านมาเขาทำได้เพียงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแบบนิดๆหน่อยๆ และในพรีเมียร์ลีกการซ้อมกับทีมเพียงแค่วันเดียวมันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะสามารถลงเล่นได้ในทันที ตอนนี้สถานการณ์มันค่อนข้างดูดี แต่ผมก็ไม่สามารถพูดอะไรมากกว่านั้นได้ พูดตามตรงแล้ว ผมเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะกลับมาลงเล่นได้อีกครั้งในตอนไหน เจอเก้นคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ ยูเวนตุสกำลังหมายตาโอริกี้และอีกสองแนวรุกในเดือนมกราคมนี้ ตุตโตสปอร์ตสื่อกีฬาของอิตาลีระบุว่าไอ้ม้าลายยูเวนตุสกำลังหมายตาแนวรุกเอาไว้สามรายในช่วงเดือนมกราคมนี้ ซึ่งประกอบไปด้วยดิเอโกคอสตา เมมฟิสเดปาย และดีวอกโอริกี้ของลิเวอร์พูล หลังจากที่ตอนนี้แนวรุกของทีมทำประตูได้ไม่เยอะเท่าไหร่นัก ยูเวนตุสสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกกัลโช่เซเรียอิตาลี เล็งที่จะดึงตัวดิเอโกคอสตา เมมฟิสเดปาย หรือดีวอกโอริกี้มาร่วมทัพในตลาดซื้อขายนักเตะรอบสองในช่วงเดือนมกราคมนี้ ตามรายงานของตุตโตสปอร์ตสื่อกีฬาของแดนมักกะโรนี ฤดูกาลนี้ยูเวนตุสมีปัญหาในแนวรุกเป็นอย่างมาก ภายหลังเพิ่งทำไปได้เพียง ยี่สิบห้า ประตู จากการลงเล่นในลีกทั้งหมด สิบสาม นัด โดยในขณะที่คริสเตียโนโรนัลโดยังเป็นคนที่ทำประตูในลีกให้กับทีมได้มากที่สุด ด้วยการทำไป สิบสอง ประตู แต่อัลบาโร โมราตากับเปาโล ดิบาลานั้น ยังยิงได้ไม่เยอะเท่าที่ควร จากการที่ทำไปได้ สี่ ประตูและ หนึ่ง ประตูตามลำดับ โดยสำหรับดิเอโก คอสตานั้น เจ้าตัวเพิ่งจะยกเลิกสัญญากับแอตเลติโกมาดริดพอดี ทำให้เขาสามารถย้ายทีมได้แบบไร้ค่าตัว ส่วนเดอปายนั้นจะหมดสัญญากับโอลิมปิกลียงในช่วงซัมเมอร์นี้แล้ว จนทำให้ทางลียงนั้นอาจจะยอมขายเขาในช่วงเดือนมกราคม เพื่อที่จะได้เงินมาเข้ากระเป๋าสักเล็กน้อย ขณะที่รายของดีวอกโอริกี้นั้น เชื่อกันว่าเอเจนต์ของเจ้าตัวได้ติดต่อมาหายูเวนตุสเพื่อเสนอดีลนี้เอง หลังจากที่ดาวเตะชาวเบลเยียมให้นายหน้าของเขาติดต่อกับหลายทีมในทวีปยุโรปเพื่อมองหาความเป็นไปได้ในการย้ายทีม เพราะว่าตัวเขาอยากจะลงเล่นมากกว่านี้ ภายหลังที่ฤดูกาลนี้เพิ่งได้ลงเล่นไปเพียง แปด นัดในทุกรายการ ซึ่งในกรณีของดีวอกโอริกี้อาจจะเป็นในรูปแบบของการยืมตัวพร้อมมีออปชั่นในการซื้อขาดในอนาคต ฮาแลนด์ออกโรงซูฮกสามกองหลังเก่งที่สุดในโลก เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ดาวยิงคนเก่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ระบุในมุมมองของตนเองกองหลังที่เก่งที่สุดของโลกในตอนนี้คือเซอร์คิโอ ลามอส คาลิดูคูลิบาลีและเวอร์จิลฟานได พร้อมบอกว่าตามดูเกมของยอนคาลิวโอเลกุนาโซชาและยอนอเนลิเซ่อยู่บ่อยๆในตอนที่ยังเป็นเด็ก เออร์ลิงเบลฮาแลนด์กองหน้าคนเก่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กล่าวว่าสำหรับตนเองนั้นเซอร์คิโอ ลามอสเซนเตอร์แบ็กของเรอัลมาดริด เวอร์จิลฟานไดปราการหลังสุดแกร่งของลิเวอร์พูลและคาลิดูคูลิบาลีแนวรับของนาโปลีคือสามกองหลังที่เก่งที่สุดในโลกในตอนนี้ ด้วยความที่เจ้าตัวได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ ทำให้ฮาแลนด์นั้นได้ดวลกับทั้งเวอร์จิลฟานไดและคูลิบาลีมาแล้วซึ่งหัวหอกชาวนอร์เวย์ก็เคยทำประตูได้ในเกมที่เจอกับต้นสังกัดของทั้งคู่อีกด้วย โดยดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีได้ให้สัมภาษณ์กับ วี จี สื่อของประเทศนอร์เวย์เอาไว้ว่า ผมคิดว่าสามกองหลังตัวกลางที่เก่งที่สุดในโลกในตอนนี้คือเซอร์คิโอ ลามอส เวอร์จิลฟานไดและคาลิดูคูลิบาลีทั้งหมดต่างก็เป็นคนที่มีร่างกายที่แข็งแกร่งมากๆและยังเล่นได้อย่างฉลาดสุดๆอีกด้วย โดยฮาแลนด์ได้กล่าวเสริมอีกว่าตอนที่ตัวเขายังเป็นเด็กนั้นนักเตะนอร์เวย์ที่ตนเองตามดูฟอร์มบ่อยๆคือยอนคาลิวโอเลกุนาโซชาและยอนอเนลิเซ่สมัยที่ผมยังเป็นเด็กนะผมติดตามดูการเล่นของนักเตะทั้งสามคนนี้เยอะมาก เออร์ลิงเบลฮาแลนด์กองหน้าของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ให้สัมภาษณ์ แข้งเก่าหงเชื่อฟอร์มอันร้อนแรงของโชต้านั้นเป็นแรงกระตุ้นชั้นดีให้กับโรเบโต ฟิมิโน โดมินิก มาเตโอ อดีตดาวเตะของหงแดงลิเวอร์พูลชี้ว่าการก้าวขึ้นมาของดิเอโก โชต้านั้นเป็นแรงผลักดันชั้นดีให้กับโรเบโต ฟิมิโน ฟิมิโนนั้นมีสถิติการทำประตูที่ไม่ค่อยดีนักเมื่อเขาทำไปได้ห้าประตูจากการลงสนาม ยี่สิบเอ็ด นัดในฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามล่าสุดเขาเพิ่งจะทำไปได้ถึงสามประตูจากการลงเล่นสองนัดล่าสุดในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษของเขา ซึ่งทางด้านของมาเตโอเชื่อว่าฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นของโชต้าที่ยิงไปแล้วเก้าประตูจากสิบเจ็ดเกมเป็นแรงกระตุ้นชั้นดีให้กับดาวยิงชาวบราซิเลียน โชต้าสุดยอดมากๆ ทุกครั้งที่เขาได้บอล เขาคิดว่าเขาจะทำประตูได้ และแน่นอนว่านั่นช่วยผลักดันฟีมิโน่ด้วย มาเตโอกล่าว เมื่อคุณเจอนักเตะที่ทำประตูและสร้างสรรค์โอกาส คุณจะต้องทำบางอย่างที่สร้างอิทธิพลต่อเกม ฟีมิโน่ทำเช่นนั้นได้ในตอนนี้ และหวังว่าเขาจะดึงความมั่นใจออกมาได้ เขาดูเหนื่อยล้าในหลายเกมหลัง แต่การที่เขาทำประตูได้ในเกมที่เจอกับสเปอร์และพาเลซ อาจจะทำให้เขากลับมาสดชื่นอีกครั้ง เขาจะต้องเก็บบอลให้ดีขึ้น เขาทำได้ดีเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แต่ในฤดูกาลนี้ยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ แต่ทีมอื่นๆก็เรียนรู้ที่จะรับมือคุณมากขึ้น ฟีมิโน่มีความสามารถที่จะเปลี่ยนเกมได้ ผมมั่นใจว่าเขาจะดึงความมั่นใจออกมาได้หลังจากนี้ โดมินิก มัตติโอ อดีตดาวเตะของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าฟีมิโน่นั้นจะสามารถกลับมาเรียกฟอร์มเก่งและทำประตูได้อย่างถล่มทลายอีกครั้งหรือเปล่า อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ และกดติดตามช่องของเราเอาไว้ เพื่อรับชมข่าวของลิเวอร์พูลต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ